โอเคครับ วันนี้ผมมาแก้บนนะครับ ให้กับปู่อือลือนาคราชนะครับผมผมขอไปนะครับ และสิ่งที่ผมขอนั้นได้สมปรารถนาแล้ว วันนี้ผมมาแก้บนนะครับ ผมบนไว้กับปู่ว่าผมจะแต่งเพลงให้ปู่นะครับ วันนี้มาแล้วจัดไป เอยโยโย It's your boy Crazy Beeaas Yo T เปียง You know I'm a change it Yo พูดจริง ทำจริง ไม่พูดจริงหรือว่าพูดขว้าง ของแท้ มีจริง ท่านศักดิ์สิทธิ์ในสภาพอ้าง ทรีมิลปีเดียว กูพูดจริงไม่มีใครจ้าง You know it's real ไหนใครได้ช่วยยกมือบ้าง พูดจริง ทำจริง ไม่พูดจริงหรือว่าพูดขว้าง ของแท้ มีจริง ท่านศักดิ์สิทธิ์ในสภาพอ้าง ทรีมิลปีเดียว กูพูดจริงไม่มีใครจ้าง You know it's real ไหนใครได้ช่วยยกมือบ้าง เออลือ เรื่องลือ ลูกขอชื่อเหมือนกับชื่อปู่ เรื่องลือ เออลือ บน top chart กูมีชื่ออยู่ ใครอยากได้อะไร มาบึงกาฬให้มาขอปู่ เรื่องลือ เออลือ เรื่องชื่อ มีอยู่ พูดจริง ทำจริง พูดไม่จริงหรือว่าพูดขว้าง ของแท้ มีจริง